ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์นะครับพอดีได้ประสบการณ์ เพิ่มนะฮะ จากรถคันนี้ครับนะฮะคันนี้เอามาจาก อำเภอแวงน้อยครับจังหวัดขอนแก่น นี่ฮะ คันนี้น่าจะ จบนะครับเพราะว่าน่าจะจบหน้านะครับ <laughs> เพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับชอบโทรมาตอนดึกๆนะครับมาหาผม สนใจรถคันนี้จะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟที่หนองคายนะครับ เป็นตัวสเตนเลสนะครับเนี่ยข้างล่างนี่เป็นตัวสเตนเลสหมดนะครับสเตนเลสข้างบนก็สเตนเลส นะฮะสเตนเลสทั้งคันละนะฮะ ว่าจะจบนะครับแต่ วันนี้ยังไม่ได้ ติดต่อกันนะครับยังไม่มีการโอนเงินมานะฮะ ว่าจะ เอาหรือไม่เอานะครับแต่ น่าจะชอบแล้วล่ะครับ นี่ฮะ คันนี้ครับ มาดูกันชัดๆนะฮะเผื่อใครสนใจ นี่ เป็นรถวิ่งโรงเรียนครับ วิ่งนักเรียนครับแต่อารมณ์ใช้ได้นะ คันนี้ดังดังดี เนี่ย เพราะแต่อารมณ์ตัวนี้แหละผมเลย เกิด รถมอเตอร์ไซค์ตำดากนะครับเดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ ให้ฟังนะครับเดี๋ยวมาดูรถก่อนครับตอนนี้ นะฮะเผื่อมีใครสนใจ คือรถคันนี้มีทะเบียนนะครับ เดิมทีรถคันนี้มาจากสมุทรสงคราม เป็นรถ10นะครับเป็นรถ10เขาซื้อมาได้ 4-5 ปีแล้วครับ แจ้งจอดไว้แล้วนะครับแต่เอกสารนี่น่าจะได้ไปตามชุดโอนใหม่นะครับ เพราะว่า มันมีชุดเดียวครับ นี่ฮะสวยๆเลย กระจกหน้าต่างก็มีแตกนะครับไม่ร้าวครับ แต่ถือว่าสภาพยังดีนะครับผิด อย่างเดียวนะครับคือนี่ฮะ เขาเอาสีมาทานะครับทาแล้วรองพื้นแล้ว สีมันจาง มันหมองนะครับมันก็เลยดูไม่สวยนะครับ แต่จริงๆรถคันนี้นะฮะ ถ้าเขาเก็บ ตรงนี้ไม่ทำสีนะครับมันจะเป็นสเตนเลสนะครับเนี่ยสเตนเลส มันจะสวยเลยครับพวกกันชนในนี้ก็เป็นสเตนเลสนะครับ พอผมตัดหน้าออกมา ยังสมบูรณ์ครับ รถอยู่ราวๆประมาณ9เมตร10เมตรครับ คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ EH 700นะครับ ลมดัน ตัวนี้เกียร์เป็น JCM 6 เกียร์ครับ ยางคู่หน้ายาง900ครับ ใหม่ๆนะครับถ้าเขาเอาตู้ผมก็ถอดออกนะครับเอายางพอใช้ให้เขานะครับ ยาง เดี๋ยวดูภายในครับ นี่ฮะ ภายใน พื้นก็โอเคนะครับเนี่ยไม่มีซุดนะฮะ ยังไม่ซุดนะครับแต่ตรงข้างตรงนี้นะตรงนี้ก็มีซุดนิดๆนะฮะ มีแตกมีอะไรนิดๆหน่อยๆครับตามอายุการใช้งานเพราะรถมันนานครับ เนี่ย พื้นนะครับพื้น ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ อยู่ราวๆประมาณ 1.80 เมตร น่าจะได้ครับเป็นเบาะ32เนี่ย โอ้เขาเสริม ไม้ทุกตัว ขาเบาะมันสั้นเกินไปเขาเลยเอาไม้มาต่อให้มันสูงนะครับ นี่ฮะไม้เงาเงาเลยนะไม้ตัวนี้นะ ตอกตะปูไม่เข้าแน่นอนล่ะ ต้องได้เจาะสว่านนำก่อนค่อยตอกได้ครับไม้พวกนี้ไม้เก่าๆดูครับแดงกินครึ่งเลยไม้ เครื่องโอเคเลยนะครับเครื่องตัวนี้ เปิดให้ดูครับ นี่ฮะ เป็นพวงมาลัย power นะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นปั๊มเร่งบนด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปั๊ม HO หรือเปล่านะครับ แต่เครื่องยนต์เป็น EH 700ครับ168แรงม้า มาเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูครับ นี่ฮะ นี่ครับปอกแป๊กตัวนี้ครับ อันนี้วัดรอบเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ชาร์จ เนี่ยลมขึ้นเร็วมากเลยนะ เนี่ย ปั๊มลมได้เร็วมากครับเครื่องตัวนี้ เครื่องไม่มีไอเลยนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ คือ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ คือผมไปซื้อใช่ไหมครับซื้อมาแล้วคันนี้ พื้นที่มันแคบนะครับในหมู่บ้านผมก็เลย จะขับออกมาแล้วก็ตัด ข้างหน้านะครับ ตัดข้างหน้าแล้วก็ จะมาใช้เหล็กลากเอานะครับ แต่ทีนี้พอผมขับออกมาปุ๊บ ประมาณ 5-6 โล ผมก็เลยจะหาแต่ลมครับนี่ถ้าบีบตรงนี้ แต่มันไม่ใช่แต่ลม เพราะว่ามันต้องมีสวิตช์สับนะว่าสับให้มันเป็นแต่ลมแล้วก็เป็นแต่ธรรมดานะครับ ทีนี้ผมก็เลยไล่เลยครับ ไล่ตัวนี้ตึ๊บ ไม่ออกครับ ไล่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ออก ตรงนี้ก็ไม่ออกครับ ไล่แล้วก็มาบีบตรงนี้นะครับ มันก็ยังไม่ออกนะครับ มาไล่จุด ตรงนี้นะครับมันไม่ออกผมก็เลยไปดึงตรงนี้ครับ เนี่ย จึ๊บ นี่ ไฟขึ้นนะ รถขับมานะครับขับมาขับไม่เร็วหรอกประมาณ40เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเบรกลมนะครับเบรกไฟฟ้านะฮะเป็นเบรกไฟฟ้า ผมมึงเนี่ย นี่เพิ่งเคยเจอนะครับปกติ เบรกล็อกเนี่ยมันจะเป็นตัวสับ แบบ เป็นลมนะครับล็อกลมล็อกอะไรนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ อย่าไปเล่น เพลินนะครับเวลาขับรถคนอื่นนะครับ ไปดึง <laughs> มั่วแบบผมไม่ได้นะอันนี้ผมดึงมั่วนะครับ เบรกลากล้อเลยครับมอไซค์ วิ่งตามหลัง หักออกเกือบไม่ทันนะครับเนี่ยมองกระจก <laughs> เขายกมือใส่เลยโอ้ผมก็เลย ขอโทษขอโทษว่ะ มันได้เบรกนะครับ เดี๋ยว ครับ อ๋อ เกียร์มันจะเข้ายากหน่อยเลย เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ฮะอยู่นิ่งกิ๊กเลยครับ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับ เนี่ยต่อครับ ก็ เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างครับ ก็ส่วนมากรถบัสเนี่ยเขาจะเป็นล็อกลมแบบส่วนมากจะเป็นล็อกแบบ สับวาล์วนะครับสับวาล์วแต่ตัวนี้เป็นล็อกไฟฟ้าเลย เนี่ย ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ล็อกเบรกจึ๊กเลย โอ้โหเกือบมอไซค์ชนดาก ดีนะครับ ที่ มอไซค์ไม่ชนนะครับชนยุ่งเลยนะครับตอนขับออกมานะ นี่เฮียชุดถังลม ตัวจามก็มีครับ รถสภาพดีนะครับตัวนี้ตัวถังก็ไม่เท่าไหร่ครับ นะ แจ่มจริงครับตัวนี้ ดึงมั่วเลยผม โอ้ดีนะไม่ เกิดอุบัติเหตุ นะครับ ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องถามเจ้าของรถนะครับ ว่าเจ้าของรถจะรู้ดีที่สุดนะครับว่า สวิตช์ตัวไหนมัน คือ ตัวไหนนะครับ เป็นไฟหน้าไฟเบรกไฟถอยอย่างนี้นะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันมันรถบัสนี่มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนรถปิกอัพนะครับ ระบบใครระบบมัน <laughs> บางอันก็เป็นระบบ ลมประตูลม นะบางอันก็เป็นระบบ ทั่วไปครับ มา ให้หาอยู่ครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ แต่มีคนมาจีบแล้วล่ะนะฮะ น่าจะอยู่ต่างประเทศเพราะว่าติดต่อกลางวันไม่ได้เขาชอบติดต่อมาหาผมตอนกลางคืนนะครับ นี่ฮะ ส่งสวยๆเลยครับ จังหน้านะครับ โบราณมีคันนี้คันเดียวนะครับ เนี่ยคันนี้ก็ สวยไปอีกแบบนะครับนะฮะ101เนี่ยฮะไม่ชอบหรอครับ คันนี้ก็สวย แต่มันโยงๆหน่อยครับสูงตัวนี้สูง คันนี้จะเตี้ยนิดนึงเหลี่ยมๆออกเตี้ยๆตัวนั้นมันจะเป็นทรงปาเตเน่นะครับสูง นี่ฮะ อ่ะใครหาอยู่เครื่อง eh700 ตัวนี้นะครับปั๊มลม เครื่องโอเคเลยครับ ปั๊มเร่งบน ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาคอยติดตามชมนะครับเดี๋ยว จะลงคลิป แบบไหนครับ อ๋อตัวนี้เป็นโลมิเนียมครับ ตัวนี้เป็นโลตัวนี้เป็นสเตนเลส สองข้างเป็นสเตนเลส